สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาแจก map นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ มาลุ้นกันครับว่าเป็น map อะไรยังไงนะครับ นี่ครับผม แป๊บนึงนะท่านผู้ชม นี่เลยครับ map ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เป็นบ่อดินครับผม บ่อดินลึก2ชั้นนะครับ ลงไปขุดชั้น3นะครับผม นี่ครับ รถดินสามารถวิ่งขึ้นได้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมลงไปขุดให้ดูนะ นี่ถอยลงไปครับแป๊บนึง นี่เลยครับผมถอยลงไปได้เลยครับผม นี่ถอยลงไปเลย บ่อก็อาจจะชันโหดหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะครับผม บ่อก็จะชันๆหน่อย เนี่ยถอยลงไปครับ นี่เลยครับ ประมาณนี้ ขุดครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะมาขุดดินกันนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ผมบ่อ พื้นบ่อก็อาจจะไม่เรียบเท่าไหร่นะครับผม แป๊บนึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอาแสงขึ้นก่อนครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ไปครับผม ขุดเลยครับ นี่ครับ ขุดไปเลยครับ นี่ท่านผู้ชม ขุดลงได้อีกนะครับผม นี่เท ได้เลยครับ เป็นแมปบ่อดินนะครับผม บ่อดินขนาดเล็กนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับผม นี่ครับ ขุดดินไปเลยครับผม นี่ครับ ใส่ให้เต็มนะครับ นี่ครับผม เต็มแล้ว ไปกันครับผม ดันบ่อ ลึกๆเลยครับ บ่ออย่างลึกเลย ดันครับผม ขึ้นไหมครับผม ขึ้นไหม เอาไม่ขึ้นท่านผู้ชม จบแล้ว วิดีโอนี้จบแล้ว ถอยก่อนครับผม ดันบ่อครับผม ไปครับ ดันครับ ดันครับผม ดันครับ บ่อชันมากครับผม บ่อยางชันนะท่านผู้ชม ไปครับ ไปครับ โอ้โห เกือบไม่รอดครับท่านผู้ชม นี่ครับผม บ่อยางลึกครับผม ไปครับ ไปเทดิน เอาดินไปขายครับ ตามชุมชนนะครับผม นี่ เทดินครับผม ขับรถไปตะเวนหาขายดินนะครับผม มาดูกันครับว่าบ้านไหนนะครับ จะรับซื้อดินของผมนะครับนะ ไปครับไปครับ หลังนี้ซื้อหรือเปล่า ไปครับไปครับ จะมีบริษัทไหนหรือว่าบ้านหลังไหนนะครับ ผมจะรับซื้อดินผมไหม มีแต่เมืองนะครับ แบบนี้เมืองนี้มีแต่แบบ บริษัทใหญ่ๆนะครับผมนะ ครับตะเวนขายครับขายแค่รถนี้พอครับผม ครับ ไปครับไปครับ บริษัทไหนเอ่ย ไปครับผม ไปกันครับไปไปไปเอ้ย อย่างมืดแต่ท่านผู้ชม ชนชนชนลูกพี่ชน ไปครับไปครับ นี่ครับเขาสั่งดินนะครับนี่ เขาสั่งดินนะเห็นไหมเขาสั่งดินผมนะครับนี่ดูครับ นี่เขาสั่งดินผมนะผมจะมาเท ไปกันครับผมเทดินก่อนครับ เขาจะเอามาก่อสร้างนะครับผม ถอยถอยตรงนู้นนะครับผมอ๋อตรงนู้นตรงนู้นเขาบอกให้ไปเทตรงนู้นครับผม นี่เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ครับ มันจะไม่อัดตู้คอนเทนเนอร์พี่เหรอตู้คอนเทนเนอร์หรืออะไร นี่ครับถอยไปครับถอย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  นี่ครับผมเทไว้เลย นี่ เทดินครับขายดินครับผม ได้ไหมถอย ได้ละรถละ 3,700 นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามด้วย จะมี map มาแจกให้เรื่อยๆนะครับฝากดูคลิปจนจบด้วยนะครับผม แจก map ครับคลิปนี้